โอเค ผมคิดว่าผมให้ข้อมูลของ Ducor Palace พวกคุณประมาณหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หอคอยสูงๆตรงนู้นนะคุณ เห็นปะด้านหน้านู้นน่ะ นั่นคือหอคอยรามาซิส สภาพในตัวเกมภาคแรกคือไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม แต่มันก็คือหอคอยเดียวกันนั่นแหละครับ ไปคุณเข้าไปด้านในกันดีกว่า Ramazith Tower นะครับ เป็นหอคอยที่สร้างด้วยอิฐสีแดงสไตล์ JD มีทั้งประชากรใน Baldur's Gate ที่ชื่นชอบ รวมถึงมีประชากรที่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันสูงเกินไป มันบังทัศนียภาพที่สวยงามของ Upper City มากเกินไปครับ คนก็เลยไม่ชอบกัน เจ้าของดั้งเดิม original ในปี 1359 DR นะครับ จนถึงปี 1368 คือพ่อมดนามว่า Ramazith Flame Singer เลเวลของเขานะครับคือเลเวล 9 มีนิสัยเป็นแบบ Lawful Evil และก็เติบโตมาจากดินแดนเดอพาทางตะวันออกของโทริล อย่างไกลเลยแหละออกขวาไปนู่นเลยครับ อีกนิดก็ไปคาราทัวแล้ว สมัยก่อนเนี่ยรามาซิสเป็นแค่กะลาสีเรือ และก็ชอบใช้เวลาในการศึกษาเรื่องของใต้น้ำเป็นอย่างมาก และก็ด้วยความชอบอย่างเอาเป็นเอาตายแบบนี้นะครับ เขาจึงหันมาศึกษาตำราเวทมนต์ และก็เปลี่ยนอาชีพจากกะลาสีเรือ เป็นพ่อมดวิสาทและทำการเลือก subclass เป็น mage เขาก็หวังว่าจะได้ใช้ทุกอย่างที่ศึกษามาเนี่ย ช่วยในการออกทะเลและก็ศึกษาเรื่องใต้น้ำต่อไป หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายจากเดอปานะครับมาสู่ Baldur's Gate ด้วยเวลาเท่าไหร่ผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ก็มีการลงบันทึกเอาไว้ว่าชายคนนี้เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักในปี 1358 DR งั้นก็น่าจะก่อนเหตุการณ์ Baldur's Gate ภาคแรกเกิดประมาณสัก 10 ปีบวกๆเห็นจะได้ ประมาณนี้นะครับ การอยู่อาศัยใน Baldur's Gate ช่วงแรกของ Ramazith นะครับโวโลตามเก็บข้อมูลมาได้ และก็ทำการจดบันทึกลงไปในหนังสือที่มีชื่อว่า Volo Guide to Source Code ในปี 1366 DR นะครับว่าอย่างนี้เลย ชายคนนี้มีหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการ พร้อมกับเป็นเสือผู้หญิง ไล่เก็บแต้มเมียชาวบ้านนะครับไปทั่วเลย ว้าว <laughs> โอเค โอเคนะครับเขา NTR ชาวบ้านเขาไปทั่วเลยนะ จนข่าวลือเนี่ยเขาลือกันในแซดใน Baldur's Gate เลยว่าโดนสามีของสาวๆอ่ะรุมกระทืบ แล้วบางแหล่งก็บอกว่ารามาซิสเนี่ยทำการสังหารคนพวกนี้ทิ้งไปหมดเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยรามาซิสเขาไม่ได้มีบ้านใหญ่โตแบบนี้นะคุณ แต่ว่าเขามีบ้านหลังโทรมๆนะครับใกล้ๆกับโรงแรม The Three Old Keg และก็มักจะมารับประทานอาหารที่นี่เป็นประจำ ส่วนชื่อเสียงของเขาเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักในเรื่องของเซียนแห่งท้องทะเล เขาดำน้ำได้ลึกมาก ลึกกว่ามนุษย์คนอื่นในประวัติศาสตร์นะครับ โดยไม่ใช้เวทมนต์ด้วย และเป็นคนค้นพบซากเรือแตกมากมาย ที่จมสู่ท้องทะเลได้มากกว่าใคร และยังคงให้คำปรึกษาเรื่องของจุดตกปลาดีๆแก่กัปตันเรือ ไม่พอแค่นั้นนะครับ Ramazith ยังคงแตกฉานในเรื่องของสมุนไพรใต้น้ำแต่ว่าเรื่องที่เขา expert ที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการศึกษาปลากระเบนปีศาจหรือว่าเจ้า Deep Sea Lord นะครับ หลายๆคนก็จะมองกันว่าRamazith เขาประกอบอาชีพแบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถเก็บเงินได้มหาศาลจนก่อสร้าง Ramazith Tower ได้ไง อ่ะถูกต้องปะมันก็ make sense อยู่นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็มองว่าอาชีพแบบนี้ต้องใช้เวลานานมาก และก็เงินทองเนี่ยมากมายเช่นเดียวกัน การก่อสร้างอะไรที่มันใหญ่เกินตัวอย่าง Ramazith Tower ได้เร็วขนาดนี้ด้วยเนี่ยมันก็เร็วเกินไปจนน่าสงสัย หลายๆคนใน Baldur's Gate นะครับก็เลยตั้งทฤษฎีต่างๆนานากันไปว่า เขาคงจะไปเจอกับอะไรบางอย่างหรือเปล่าเขาน่าจะไปแบบได้ทุนทรัพย์จากใครหรือเปล่าอะไรงี้ แต่สุดท้ายนะครับก็จบไปที่เรื่องที่ว่า Ramazith เนี่ยคงได้ค้นพบกับโชคลาภอะไรใต้ท้องทะเล และก็นำมาก่อสร้าง Ramazith Tower จนได้ แต่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้มีใครทราบนะ สุดท้ายหอคอยทรงเจดีย์หน้าตาประหลาดประหลาดก็ได้เกิดขึ้นมาใน Baldur's Gate ไปแล้ว และสไตล์เจดีย์ของตัวหอคอยแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้พบเห็นในเฟรุนมากเท่าไหร่ด้วยนะครับ แล้วเหตุผลที่มีสภาพเป็นเหมือนกับทรงเอเชียแบบนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับในช่วงแรก เดอพาเนี่ยอยู่ใกล้กับคาราทัว แล้วทวีปคาราทัว เปรียบเสมือนกับโลกเอเชียจริงๆของเรานะครับ เช่าหลงนะครับคือประเทศจีน ส่วนแคว้นวาเนี่ยคือประเทศญี่ปุ่น แล้วเดอปาของรามาซิส ก็เทียบได้กับประเทศอินเดีย เพราะว่าใน setting ของ D&D นะยังคงใช้ตำแหน่งมหาราชา มหาราชานะนายจ๋า ดังนั้นรามาซิสนะครับที่มีชาติกำเนิดมาจากทางฝั่งของเอเชีย ก็ได้นำเอาวัฒนธรรมของบ้านเขาเนี่ยมาก่อสร้างเป็น Ramazith Tower ด้วย จนเกิดเป็นรูปร่างหน้าตาของ Ramazith Tower แบบนี้นี่แหละ ถ้าเพื่อนๆเล่นในภาคที่3นะครับแล้วตามเก็บ lore ของเขามาสักนิดหน่อยนะ คุณจะรู้มาคร่าวๆว่ารามาซิสนั้นเขาหายตัวไปใช่ไหม แต่ตามประวัติจริงๆแล้วนะครับรามาซิส เกิดปัญหานิดๆหน่อยๆกับผู้เล่นในภาคแรก ใน quest The Captive Nymph ที่รามาซิสต้องการให้เราเนี่ยเข้าไปแย่งชิง nymph สาวหนึ่งตน รามาซิสนะครับไม่ได้บอกว่าจะนำ nymph ตนนี้เนี่ยไปทำอะไร จนถึงช่วงส่ง quest นะครับเราถึงจะได้มารู้ความจริงว่ารามาซิสต้องการจะนำ nymph สาวตนนี้ไปแยกชิ้นส่วนออกและใช้ร่างกายของ nymph แต่ละส่วนนำมาทำน้ำยาต่างๆนะครับที่สามารถสั่งการมนุษย์ได้ด้วย ซึ่งนั่นถือว่าผิดจรรยาบรรณมากครับแต่ถ้าว่าคุณเล่นเป็นคนชั่วก็อย่าแคร์ แต่ทาง lore ของ D&D นะครับเขาเลือกให้รามาซิสไม่รอดจาก quest นี้ แล้วก็มีการระบุคร่าวๆแค่ว่ารามาซิสลงเอยชีวิตตัวเองจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ nymph ก็เพียงเท่านั้นนะครับจบเลย ดังนั้นในปี 1368 DR ปีที่ Ramazith เสียชีวิตไปแล้วนะครับ หอคอยแห่งนี้จึงว่างเปล่า ไม่ได้มีใครมาเป็นเจ้าของปล่อยร้างไปเลยครับ จนเวลาผ่านมาถึงปี 1482 ก่อนเกิดเหตุการณ์ Baldur's Gate ภาค 3 ประมาณ 10 ปี ในปีนี้นะครับได้มีนักเวทที่ชื่อว่าโลโลคัน เข้ามาเป็นเจ้าของจนได้ เห็นหน้าตาโลโลคันแล้ว หน้ามันอ้อนตีนเกินไปว่ะคุณ <laughs> รู้สึกแบบคันไม้คันมืออยากจะให้เอลินดัดหลังซะหน่อย โอเค ในเรื่องของโลโลคันในภาค 3 เนี่ยผมคงไม่เล่าซ้ำมากขนาดนั้นนะคุณ คุณจะไปเลือกจบยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันแล้วแต่คุณนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติดีกว่านะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน โลโลคันนะครับมีรากเหง้าของตัวเองมาจากอาณาจักรอาร์ม ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจาก Baldur's Gate ด้วย นิสัยของเขาเนี่ยเป็นคนขี้หลงตัวเอง พูดมาก ดูถูกคนอื่น และคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่าพ่อมดคนอื่นในโลกแบบมากๆด้วย โอ้ย <laughs> โคตรขี้โม้เลยคุณจริงๆ การปรากฏตัวของเขาในเมือง Baldur's Gate นะครับ มันก็ย่อมมีคนไปเช็คประวัติ ประวัติโซเชียล <laughs> ลิ้นเปี้ยเลยเนี่ย โอเค มีคนไปเช็คประวัติโซเชียลนะครับว่าเป็นใครมาจากไหน จนได้ทราบมาว่าแท้จริงแล้วนะครับ โลโลคันคนนี้เนี่ยโดนขับไล่ หรือบางคนก็เล่าว่าเขาหลบหนีออกจากเมืองอาร์มนะครับ มายัง Baldur's Gate ด้วยเหตุผลที่ว่าเมืองอาร์มมีกฎหมายเรื่องของการใช้เวทมนต์ที่ว่าจำกัด การจะใช้เวทนะครับจะอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ แล้วโลโลคันเนี่ยมันใช้เวทมากเกินไป มันก็เลยมีคดีเรื่องนี้ติดตัวมาด้วย อ่ะแต่นั่นก็เป็นเรื่องของการคาดเดานะครับ เหตุผลที่แท้จริงก็ไม่ได้มีใครรู้ แต่ว่าสุดท้ายในปี 1482 DR นะครับ ไอคิโมคนนี้มันก็ได้ Ramazith Tower ไปครองแล้ว ส่วนทางร้าน Sorcerous Sundry นะครับ ในช่วงเวลานั้นด้วยนะ ยังไม่ได้ตกเป็นของโลโลคันนะครับ เจ้าของร้านในตอนนั้นนะครับ เป็นคนที่มีชื่อว่า Rivalen Blackhand แล้วประวัติของไอขี้โมโลลาคันนะครับ ก็มีการระบุว่ามันถังแตก มันไม่มีเงินเก็บเลยคุณ มันจนมากเว้ย ซึ่งมันก็รู้จักแหละครับว่ารามาซิสเป็นใคร มีทรัพย์สมบัติเก็บเอาไว้ด้วย มันก็เลยไปเฟ้นหาจนได้ พร้อมกับนำทรัพย์สมบัติของรามาซิสนะครับ มาใช้จนตัวเองนั้นดูร่ำรวย ไอเดียในเรื่องตรงจุดนี้นะครับ น่าจะถูกเพิ่มเข้ามาจากทีมงานของ Larian แล้วก็ในห้องของ Sorcerous Vault นะครับ ที่เป็นห้องนิรภัยน่ะ มันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับ ลงชื่อว่ารามาซิส ก็เลยมีความเป็นไปได้นะครับว่าในช่วงแรกของการพัฒนาตัวเกม เขาออกแบบห้องนี้มาให้เป็นห้องของรามาซิสจริงๆ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยของโลโลคันนั่นแหละ คำตอบก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของ Ramazith Tower แล้ว